สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กับรายการ Ramavariety ค่ะ และอยู่กับบูมสุภาพรเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการของเรานะคะจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเจอกับสิ่งที่หลากหลายใกล้ตัวเรานะคะ มีแต่เรื่องราวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปรู้จักศิลปินนะคะ รุ่นใหม่นะคะ น้องเปรม พี เอ็น วี นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตติดหูนะคะ ยอดวิวกว่า ห้าสิบสาม ล้านวิว หลายคนต้องเคยได้ยินนะคะ เพลงนี้ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา วันนี้เขาจะมาพูดคุยกับเรานะคะ เรื่องราวของดนตรีความฝันนะคะ และดนตรีสามารถบำบัดอะไรในชีวิตได้ รวมไปถึงน้องแอมเองค่ะ จะพาไปตะลุยที่รามานะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ค่ะ น้องเปรม พี เอ็น วี รออยู่แล้วค่ะ
ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำไม่ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจ ของเธอ
เพราะมากเป็นเพลงฮิตติดหูของหลายๆคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นต้องขอต้อนรับนะคะ น้องเปรม พี เอ็น วี นะคะ หรือว่าน้องเปรมเปรมนุวัฒน์เลิศทวีเดชนั่นเองนะคะ เจ้าของเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา
ครับผม
โอ้โหชอบมากจริงๆ แล้วก็โด่งดังมาก แต่ก่อนอื่นเลยพี่บูมอยากรู้ค่ะเปรมว่าที่มาที่ไปของการแต่งเพลงนี้อะไรที่ทำให้เราแบบว่าเป็นมีแรงบันดาลใจอยู่ๆแต่งเพลงเพลงนี้อ่ะ
อืมก็คือมีอยู่วันหนึ่งครับเปมก็เล่นโทรศัพท์
อืม
นั่นแหละก็แบบก็เลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นเพจคำคมเยอะ
แคปชั่นเด็ดแคปชั่นเด็ด
ใช่แคปชั่นเด็ด แล้วมันมาหลายเพจช่วงนั้นฮิตมากแล้วแบบข้อความมันจะโทนโทนเดียวกันว่าแบบว่า เราสู้เขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอยากเป็นเขาจังเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่านแล้วมันซ้ำๆแล้วผมเห็นคำว่าเขาเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราไม่ใช่เขาเนี่ย
เออเออ อืม
เราจะเป็นอะไรดี แล้วอยู่ดีมันก็แบบ
อ่า
เฮ้ย คิดว่าเป็นทะเล มันก็เลยปึ้งขึ้นมา ชื่อเพลง ผมได้ชื่อเพลงก่อนแบบ ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา
อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เอาชื่อเพลงอะมาแต่งต่อ
อ่าก็เลยแบบเป็นเพลงแบบแนวแบบที่เรียกได้ว่าเหมือนกับแคปชั่นคำคมเนาะหลายๆคนก็คือแบบเออเอามาใช้เป็นแบบว่าแคปชั่น
ใช่ ใช่ ๆ ใช่
Instagram เยอะมากจริงๆพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้อันนี้เหมือนกันนะแล้วแบบนี้เนี่ยเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการที่เรามาเริ่มแต่งเพลงหรือเริ่มทำเพลงหรือสนใจเกี่ยวกับเพลงเนี่ยเริ่มมาจากไหนคะเปรม
ใช่ครับ ครับ เริ่มตั้งแต่ตอน ม. หนึ่ง เลยครับ
อือหือ
ตอนนั้นมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งดังมาก SuckSeed
อ่าพี่เรียนจบมานานแล้วเรื่องนั้น
อ๋อจริงเหรอครับ ผม ม. หนึ่ง ครับพี่
<laughs> ครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> ไปดู ไปดูกับเพื่อน ไปดูกับเพื่อน
ครับ อืม
สาม คน
ครับ
แล้วพอดูเสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบเรามีไฟมาก รู้สึกว่าเท่มาก แบบพี่ ๆ ทุกคนในเรื่องเท่มาก แล้วพอออกจากโรงมาผมก็เลยแบบเราตั้งวงกันเลย ตั้งแต่เดินออกมาเลยครับ ก็เลยชวนกันตั้งวง
อืม
แล้วก็เริ่มหัดเล่นกัน อะไรงี้
ไม่แต่ว่าอย่างเงี้ยอะถ้าสมมติว่าเราไม่มี skill ทางด้านดนตรีเลยในช่วงเวลามหนึ่งอย่างเงี้ยเราตั้งวงกับเพื่อนมาเราก็ต้องเลือกตัวสิว่าเธอร้องนำนะเราเล่นกลองนะเราเบสเรากีตาร์ตอนนั้นเราเลือกเราเป็น
อา ผมกีตาร์แน่นอน ผมเป็นคนตั้งไง ผมต้อง <tsk> อะไรมันจะเด่นสุดวะ ถ้าร้องเราก็ไม่น่ารอด
อ่าฮะ
ถ้าไปเบสก็เสียงไม่ค่อยชัดเลย
อ่า
เล่นกีตาร์ดีกว่า เพราะเดี่ยว ๆ มันยังเล่นได้ด้วยถ้าเบสกับกลองเนี่ยจะยาก
อ่าฮะ
ถ้าแบบไม่ได้อยู่ในห้องซ้อม
ครับ
อย่างเงี้ย
หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มศึกษาหรือว่ามาในแนวดนตรีเรียนจบดนตรีเพราะว่าพี่เห็นนักนักร้องหรือว่านักดนตรีหลายๆคนที่เขาชอบดนตรีตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็จะ
ครับ ครับ
ไปเขาเรียกว่า end up มหาลัยด้วยการที่ไปเรียนคณะเกี่ยวกับดนตรีเลย
อืม
เราก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
เปล่าครับ
อ้าว
คือมันมีความคิดที่อยากจะเรียนคณะดนตรี ก็คือคณะดุริยางค์ อะไรเงี้ย
อืม
พยายามขอร้องกับที่บ้าน อะไรเงี้ย แล้วมันไม่ลงตัว เพราะว่าแบบผมเรียนสายวิทย์คณิตมา อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยแบบ เอาไงดีวะ แบบที่บ้านไม่โอเค อะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอเค งั้นเข้าวิศวะก็ได้ แล้วแบบเราก็มองในแง่ดี ถ้าผมไปเรียนคณะดนตรี อะไรเงี้ย ทุกคนที่มาเข้าคณะดนตรีคือคนเก่งดนตรีหมดเลย
อืม
เราก็แบบจะไปเด่นในนั้นเนี่ยมันคงจะยากแน่ ๆ อะไรเงี้ย
อืม
งั้นก็ไม่เป็นไร เรียนวิศวะก็ได้ คนเล่นดนตรีมันน่าจะไม่มี แล้วถ้าเราไปเล่นเราอาจ
อืม
อะ เด่น
อา
อา ก็เลยเรียน่วิศวะตอนนั้น
คือทั้งหมดเลยตั้งแต่มัธยมเนี่ยเป้าหมายของเราคือเด่นในวง
<chuckles> เด่นใช่ โอเค
แต่จุดเริ่มต้นของการแต่งเพลงนะครับอยากรู้ว่าเปรมเองเนี่ยมาเริ่มแต่งเพลงเองหรือว่ารู้ว่าตัวเองมี skill ในการแต่งเพลงได้เนี่ยตั้งแต่ตอนไหน
น่าจะช่วง ม. สี่ ประมาณนั้นครับ ม. สาม ม. สี่ อะไรเงี้ย คือเราก็เล่นดนตรีมาจาก ม. หนึ่ง ใช่ไหม เล่นมา สองสาม ปีอะไร ก็รู้สึกว่าอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไง ก็เลยเปิดหนังสือเพลง
อืม
ที่มันมีคอร์ดอยู่แล้ว อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอาคอร์ดเข้ามา
อืม
แล้วเราก็แต่งเนื้อทำนองเข้าไปแทน อะไรเงี้ย
จำได้ไหมว่าเพลงแรกที่เราเราลองแต่งเนี่ยเป็นเพลงของใคร
จำได้
เพลงอะไร
เพลงของพี่กบทรงสิทธิ์ แต่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ผมเอาคอร์ดเข้ามา
เอ่อเพลงนี้หรือเปล่าขีดเส้นใต้เหรอ
อุ้ย
ใช่ไหม
น่าจะใช่
อ่ะก็คือเริ่มจากเพลงแรกก็คือพี่กบทรงสิทธิ์
ใช่
ขีดเส้นใต้คุณเลือกยากเหมือนกันนะเอาจริงๆเพราะว่า
ใช่ ไม่มันอยู่ในหนังสือเพลงผมก็เลือกแบบคอร์ดให้มันแบบเข้าหูเราเงี้ยแล้วมันเพราะๆดีผมก็เอามา
อ่า เชื่อไหมว่าพี่ก็มีการเล่นดนตรีเหมือนกันดนตรีครั้งแรกเลยที่ที่เล่นนะที่แบบว่าต้องมามาทำเป็นเพลงไม่รวมกับเขาเรียกว่าอะไรนะคือพี่ดีดจะเข้ได้สมัยก่อนเรียนจะเข้เหมือนเพื่อนทุกคนก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นเพลงไทยอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ต้องทำเอาเพลงจากหนังสืออย่างนี้เหมือนกันคอร์ดเหมือนกัน
หนังสือคอร์ดเหมือนกัน
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
แล้วก็ซัดเลยจะเข้
ไม่พี่เป่าขลุ่ย
เอ้า
เป่าขลุ่ยเพลงพี่เบิร์ดจริงๆตอนเด็กๆแล้วก็ไปสอบกับคุณครูเขาให้เลือกเพลงว่าเป่าเครื่องดนตรีอ่ะ
ครับผม <chuckles> ครับ
เอาเลือกเพลงมา
ครับ
พี่เลือกเพลงพี่เบิร์ด
ครับ
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้แต่เป่าเป็นขลุ่ย
ครับ ครับ
แล้วไปสอบกับหน้าคุณครู
ครับ
เขินจังเลยอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อาจจะไม่เหมาะทางสายนี้สักเท่าไหร่นะอ่ะ
อ้าว <chuckles> ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการแต่งเพลงของน้องเนี่ยคือจุดเริ่มต้นก็คือตอนช่วงม.ปลาย
ครับ
อ่ะเปรมอย่างเงี้ยเพลงเพลงที่เปรมแต่งมาเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมีเยอะมากมีเพลงไหนที่ เราชอบที่สุดไหมหรือว่าเป็นเพลงนี้ ที่เล่นฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เพลงฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขาครับแต่ว่าเป็นเพลงที่เคยแต่งไว้ก
อือ็หือ
จะมีเพลงที่แต่งไว้ตอนมสี่มห้านั่นแหละที่เคยเล่าให้ฟังก็ชื่อเพลงว่ายังหายใจความ ความทรมาน
ยังหายใจ
พร้อมความทรมาน
พร้อมค่ะความทรมาน
ครับ
อุ้ยเศร้าจังเลยอ่ะ
ครับ
หายใจกับความทรมาน
ใช่
พังงาบนะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่แบบ
เออเนาะอ่ะเดี๋ยวเก็บเพลงนี้นะคะไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังนะว่าเพลงเนี่ยมันจะเศร้ากินใจขนาดไหนและเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับผู้ชายคนนี้นะคะที่ชื่อเปรมอีกนะคะในเบรกสุดท้ายแต่ว่าเบรกหน้าค่ะเดี๋ยวแอมจะพาไปตะลุยนะคะที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างค่ะ
นี้
โหยช่วงนี้นะคะแอมเพลียมากทำงานหนักพักผ่อนน้อยแถมนะคะรู้สึกตัวเองเครียดจนนอนไม่หลับเลยวันนี้ค่ะเลยมากันที่เวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลรามาธิบดีเพราะอยากจะมาคลายเครียดด้วยดนตรีบำบัดตอนนี้นะคะยื่นคิวแล้วเดี๋ยวไปยื่นบัตรกันเลยค่ะ วันนี้อยากจะมาขอคำปรึกษานิดนึงค่ะพอดีว่าช่วงเนี้ยน้องแอมทำงานหนักแล้วก็รู้สึกเครียดบวกกับนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะเอ่อได้ยินมาว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีมีเกี่ยวกับดนตรีบำบัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ครอบครัวของเรานี่เองค่ะ
เหรอคะนี่น้องแอมมาถูกจุดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ
นักดนตรีบำบัดเอ้าอาจารย์โดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้น้องแอมปรึกษาได้เลยว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไง
ไม่ค่อยสบายใจมีความเครียดแบบนี้เป็นมา
ใช่ค่ะ
หลายวันหรือยังคะ
ติดกันมาประมาณสักสองสัปดาห์เกือบจะสามสัปดาห์แล้วอะค่ะ
อืมประมาณสองสัปดาห์แล้วเนาะค่ะ
ใช่
แล้วการรับประทานอาหารนี่สามารถทานได้ปกติไหมมีเบื่ออาหารไหมคะหรือว่าทานมากขึ้นหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อนะคะเหมือนอารมณ์แบบกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยทั้งทั้งที่ลองกินในอาหารที่เราชอบก็จะเฉยเฉยที่จริงจะเป็นคนนอนหลับง่ายมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็หลังๆก็คือหลับยากตีสองตีสามเหมือนเมื่อคืนเนี่ยค่ะก็ตีสามก็ยังไม่หลับเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเรามาทำการประเมินกันก่อนนะคะว่าดูคะแนนความเครียดก่อนว่ามีคะแนนความเครียดที่สูงมากน้อยแค่ไหน
อื
เนาะแต่ดูจากลักษณะของ
ม
การใช้ชีวิตแล้วช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะนอนลำบากขึ้นแล้วก็การรับประทานอาหารก็ดูมีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
มีปวดศีรษะหรือปวดตามกล้ามเนื้อบ้างไหมคะ
พอนอนน้อยอะค่ะบางครั้งเวลาเราทำงานเรารู้สึกลอยเหมือนมันจะไม่ค่อยมีสมาธิหนักหัวบ้างในบางครั้งก็เลยหลีกเลี่ยงกับการเล่นโทรศัพท์อะค่ะบางครั้งเลยแบบลองดูว่าเอ๊ะเราจะเวียนหัวจากการเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าเพราะเล่นเยอะไปแต่พอลองหยุดก็ยังรู้สึกวิงวิงอยู่
อืม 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 อาโอเคจริงๆทำได้ดีแล้วนะคะกับการคอยปรับพฤติกรรมตัวเองก่อนเนาะแต่วันนี้เดินทางมาถึงที่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินทางมาที่หน่วยโดยตรงเนี่ยแสดงว่าเป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ชอบค่ะเพราะส่วนตัวถ้ารู้สึกว่าตัวเองเครียดเมื่อไหร่ทำงานหนักแล้วอยากรีแลกซ์ผ่อนคลายก็จะเปิดเพลงที่ตัวเองชอบหรือถ้าทำอะไรที่มันแบบยุ่งๆอะค่ะจะชอบฟังเพลงให้มันเพลินๆนะคะ
อืม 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 ก็ดูใช้ดนตรีเป็น
กันใช่ใช่
กิจวัตรประจำวันปกติอยู่แล้วแล้วน้องแอมเล่นดนตรีเป็นบ้างไหมคะ
เอ่อเครื่องดนตรีนะคะเล่นไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> ฟังเป็นอย่างเดียวแต่ชอบเสพเรื่องของการฟังหรือว่าร้องได้บางครั้งแต่แต่หาคีย์ยังไม่เจอนะคะ
อาแล้ว อืม ไม่เป็นไรค่ะเราปล่อยเป็นปัญหาคนฟังนะคะไม่ใช่ปัญหาเรา
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ปัญหาเราใช่ไหมอุ๊ยโอเคได้ค่ะอารมณ์ดีหนูรู้สึกหายเครียดมาหนึ่งเปาะเลยค่ะ
ค่ะค่ะก็สำหรับโปรแกรมสำหรับในการผ่อนคลายความเครียดเนาะในระดับที่น้อยๆแบบเนี้ยจริงๆสามารถทำได้ทั้ง ทำด้วยตัวเองหรือว่า self help นะคะแล้วก็การมารับบริการดนตรีบำบัดที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม อ
แต่เดี๋ยืวเนี่ยก่อนที่เราจะไปทดลองรับดนตรีบำบัดนะคะ
ม ค่ะ
อาจารย์ก็ขออนุญาตแนะนำก่อนว่าจริงๆเพลงที่เราฟังอยู่อะเราสามารถฟังให้มันเป็นการดูแลสุขภาพเราได้นะคะน้องแอมรู้ไหม
จริงเหรอคะไม่เคยรู้เลยค่ะ
อืม
ฟังยังไงคะให้เป็นการดูแลสุขภาพ
อ่าชอบเพลงอะไรคะช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรบ่อยๆแล้วเรารู้สึก
อืม
อินกับมันไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีนะคะน้องแอม
ช่วงนี้เหรอคะก็ถ้าเป็นแอมแอมชอบฟังเพลงเหมือนแบบเบาๆสบายๆ feel feel แบบ
อืม อืม
อาจารย์เอ่อเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะฉันเป็นทะเล
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขาเออ
อาเป็นเราหรือเปล่า
อัน ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้ชอบเพราะว่าอันรู้สึกมันเบาสบายแล้วก็มันฟังได้ชิล
ค่ะ อืม ค่ะก็เป็นเพลงป๊อปโดยทั่วไปที่ดูฟังสบายแล้วก็หาฟังได้ง่ายๆเนาะ
ๆอืม ใช
ที่เนี้ยค่ะน้องแอมลองเปลี่ยนวิธีการฟังนิดนึง
ยังไงคะ
สิ่งที่อาจารย์จะให้ทำอะค่ะเขาเรียกว่า Music Active Listening หรือว่าการฟังเพลงอย่างตั้งใจ
อ๋อเหรอ
เคยฟังเพลงอย่างตั้งใจบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะรับอ่าพูดโดยตรงเลยพูดตรงๆว่าไม่เคยค่ะ
ทีเนี้ยค่ะอาจารย์อยากจะให้น้องแอมกลับไปทำไปฟังเพลงเดิมนี่แหละแต่ว่าฟังในแบบใหม่น้องแอมมีหูฟังไหมคะที่บ้าน
มีค่ะมีเป็นหูฟังเลยเพราะว่าเวลาฟังเพลงชอบฟังกับหูฟัง
อืม อ่า ดีมากเลยค่ะขั้นแรกก็ขอให้เลือกหูฟังที่พอจะมีคุณภาพดีหน่อยหรือถ้าไม่มีจริงๆอะค่ะก็หูฟังที่เรามีอยู่เนาะลองใช้หูฟังค่ะในการฟังเพลงนี้ดูแต่ก่อนฟังเพลงเนี่ยอยากให้จัดสภาพแวดล้อมก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
นอนให้สบายนั่งให้สบายชำระร่างกายให้เรียบร้อยทำให้ร่างกายมีความผ่อนคลายนะคะจะอยู่ในท่านั่งหรือท่านอนก็ได้ปรับแสงภายในห้องค่ะหรือว่าอุณหภูมิให้มันรู้สึกสบายเนาะ
อืม อืม
สิ่งนี้เรียกว่า therapeutic environments นะคะหรือสภาพแวดล้อมที่
อืม รอบๆตัวอ๋อ
ส่งเสริมสุขภาพกับเราใช่แล้วค่ะเราลองปรับสภาพแวดล้อมตรงนั้นดูแล้วก็ข้อที่สองสำคัญก็คือ พยายามอย่าให้มีใครมากวนเรานะคะ
อืมให้เรามีสมาธิกับเพลงที่เราฟัง
ถูกต้องรวมทั้ง notification หรือแจ้งเตือนในโทรศัพท์ด้วยอาหลายๆแอปพลิเคชันใช่ค่ะยังไงก็ต้องอาจจะรบกวนไม่ให้มีแอปพลิเคชันเหล่านี้มารบกวนสักนิดนึงนะคะ
โอ้โหนี่ กวนใจเลยค่ะ อืม
ลองคัดเลือกช่วงเวลาแบบนั้นดูเนาะ หลังจากนั้นค่ะก็เลือก playlist หรือว่าเพลงที่เราอยากจะฟังนั่นแหละอาจจะเป็นเพลงเดียวก็ได้นะคะหรือมากกว่าหนึ่งเพลงก็ได้ส่วนช่วงเวลาในการฟังเนี่ยแนะนำที่
อืม
สี่สิบห้า นาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับหูฟัง
อืม ค่ะ
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรบกวนการทำงานของประสาทหูมากเกินไป
อ๋อ
อา ค่ะ
คืออยู่ในระยะเวลาที่กำลังดีพอดี
กำลังดีใช่ค่ะช่วงเวลานั้นกำลังเคลิ้มเลยค่ะจริงๆสมองเราจะทำงานได้ดีในการตั้งใจฟังแล้วก็ผลิตสารเคมีต่างๆที่ดีในนาทีที่แปดเป็นต้นไป
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วการฟังเพลงแบบนี้ค่ะหรือการฟังเพลงปกติก็ตามแต่ถ้าเราตั้งใจฟังอะค่ะสมองเราทำงานตั้งแต่สิบมิลลิวินาทีแรกที่เพลงเข้าไปในหูเลย
อืม
นะคะสมองเราเริ่มทำงานแล้ว
โหนี่แบบเหมือนตั้งใจฟังแนะนำแอมก็จินตนาการภาพตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะฟังเพลงเสร็จแล้วถ้ายังไม่หลับไปเนาะหรือว่าตื่นขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ
ลอง reflect หรือว่าลองจดบันทึกดูถ้าสมมติเขียนไม่เก่งจดบันทึกไม่เก่งนี่เลยค่ะปฏิทินที่บ้านมีไหมคะ
อ่ามีค่ะอาจจะ
อ่าแอมจะเห็นเนาะว่ามันเป็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอืมเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ
ที่มันมีสีไม้สีเทียนหรือสีอะไรไหมคะ
มีค่ะมีปากกาเมจิเล็กๆอ๋อ
อ่าถ้าดู อ่าเป็นปากกาสีสีที่ไม่ดูยากที่จะหาเนาะลองลองดูนะคะ
ใช่
ลองจินตนาการดูสิว่าความรู้สึกหลังจากที่เราเพิ่งฟังเพลงเมื่อกี้ไปอะค่ะเรารู้สึกยังไง
อ๋อ
แล้วเราเห็นเป็นสีไหน
อืม
อ่า น้องแอมลองระบายลงไปในพื้นที่ปฏิทินดูใช่ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมต้องระบายผ่านเป็นสีอะคะ
อ่าถามได้ดีมากเลยค่ะเราเคยที่จะจำอะไรเราจำไม่ได้ไหมคะ
อืม เคยค่ะ
การจดบันทึกหรือว่าการเขาเรียกว่าการ express หรือการแสดงออกมาในเรื่องของความรู้สึกหรือความคิดนะคะผ่านในสิ่งที่สายตาเห็นได้หรือสามารถสัมผัสได้ทำให้เกิดการจดจำแล้วก็การทบทวนได้มากกว่าลองดูซิว่าแต่ละครั้งที่เราฟังอ่ะมันรู้สึกเหมือนกันไหม
อ๋อ ที่ดียิ่งขึ้น อืม
ค่ะซึ่งประโยชน์ของการทำแบบนี้ค่ะข้อแรกเลยในขณะฟังเพลงเนาะ เกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะเพราะว่า อิทธิพลของเพลงหรือว่าคุณสมบัติของเพลงค่ะช่วยกระตุ้นหลายอย่างในสมองนะ
อืม
รวมทั้งสารสื่อประสาทที่ดีที่จะช่วยลดความเครียดน้องแอมด้วยนะคะอันนี้เห็นผลทันทีเลย
ค่ะ อืม
ประการที่สองการทำแบบนี้จะช่วยให้น้องแอมอะค่ะทบทวนกับตัวเองมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจอารมณ์ตัวเองมากขึ้น
อืม
แล้วสุดท้ายเราก็จะสามารถจัดการอารมณ์นั้นได้จัดการความคิดนั้นได้ทำให้ความเครียดเราลดลงค่ะ
โอ้โห นี่คือได้ทุก detail รายละเอียดต่างๆ เอาไปปฏิบัติได้จริงเลยนะอามรู้สึกว่าเห็นทางสว่างแล้วนะ ความเครียดมันจะจางลง
กลับมาเบรกนี้นะคะยังอยู่กับบูมแล้วก็น้องเปรมอยู่นะคะแต่ว่าต้องขอขอบคุณแอมด้วยนะคะที่พาเราไปตะลุยที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเราทิ้งท้ายไว้หนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่เราชอบมาก
ครับ
แต่ว่าเพลงฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขาเนี่ยทำให้เราโด่งดังและคนรู้จักอีกเพลงหนึ่งคือเพลงยังหายใจพร้อมความทรมาน
ครับ
เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรคะเปรม
มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนอกหักที่เศร้ามากๆอย่างนี้ครับ
อกหักเศร้ามากๆดาวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราอกหักหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ ความรักแบบตอนประมาณสักมสี่มห้าอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนเด็กๆเราจะอินไง
อ่ะฮะ
เราจะอินมาก
มันใหม่อยู่มันใหม่อยู่
แล้วมันแล้วมันจะเจ็บมาก เพราะตอนเด็กเราแบบเราไม่รู้ เราเพิ่งเคยเจอความอกหักแบบโห เจ็บจังเลย เจ็บปวดจังเลยอย่างงี้ครับ
อ่าอยากฟังแล้ว
ได้ครับ
ลองให้ฟังหน่อย
โอเคได้ครับ
ยังนึกถึงวันเก่าๆเหล่านั้น ยิ่งคิดยิ่งฝันยิ่งเจ็บหัวใจ วันเวลาไม่อาจย้อนคืนมาได้ ก็อยากจะตัดใจให้ได้ สักที พยายามไม่คิดถึงเธอแต่สมองไม่อาจสั่งหัวใจ ให้ทำตามที่คิดได้ มันยังอยู่ใน ใจ ยังหายใจพร้อมกับความทรมาน อยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้ มีทางบ้างไหม ไม่อยากหายใจไปกับความปวดร้าว อยากมีชีวิตอย่างคนอื่นเขา จะต้องทำอย่างไร
เพราะอ่ะเพลงนี้เพราะเพลงนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เพราะเพราะมากเลยเพลงนี้มีโอกาสได้ปล่อยให้แฟนๆได้ฟังไหมคะ
ครับผม มีครับ ก็เพิ่งเอากลับมาทำใหม่ตอนที่ทำช่อง พี เอ็น วี นั่นแหละครับ ก็เลยคิดถึงเพลงนี้
ครับ
เพราะว่าผมก็ชอบมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาทำใหม่
ซึ่งแล้วทำไมเราคิดว่าเออเรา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 ถึงแต่งเป็นเพลงนี้ขึ้นมาเราอยากถ่ายทอดหรือว่าเราอยากจะเอาไปให้
<clears throat> อืม
อดีตคนรักเราฟังหรือว่าตอนนั้นมันดาวมากแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกเรามาให้เหมือนเดิมได้เลยทำให้เราแต่งเพลงเหรอหรือว่ายังไง
อืม อืม ตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมอะคิดเรื่องนี้ตลอดเวลา ความรู้สึกมันก็ประมาณว่าแบบเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกมันก็ยังทรมานอยู่เลย มันอยู่ตลอดเลย อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิด
อือหือ
ก็เลยคิดว่าโอเคแบบน่าจะเหมาะเขียนเพลงเกี่ยวกับเรื่องแบบหายใจพร้อมความทรมาน อะไรอย่างเงี้ย
อืมดีเป็นเพลงที่ดีพี่บูมชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วพอปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่งให้แฟนๆได้ฟังแฟนๆเขาว่ายังไงบ้าง
ก็มี มีคนคอมเมนต์เยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ เออ ขอบคุณนะที่แบบทำเพลงได้ตรงชีวิตเรามากเลย ฟังแล้วก็รู้สึกแบบย้อนถึงในแบบเรื่องราวของเขา อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเรื่องราวของเขาด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเราเชื่อไหมว่าเรื่องราวของเพลงเนี่ยมันสามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างได้
อืม เชื่อ ผมรู้สึกว่าด้วยเพลง เพลงมัน มัน มันส่งตรงสู่อารมณ์อยู่แล้วผมว่านะ แบบมันก็มีผลต่ออารมณ์แน่นอน ผมว่าก็เลย
อือฮึ
คิดว่ามีผลต่อความรู้สึกอยู่แล้ว
อยากถามน้องเปรมเองที่เป็นคนที่แต่งเพลงเศร้าแล้วก็เปรมเองก็บอกว่าตัวเพลงเนี่ยมันถ่ายทอดความรู้สึกส่งตรงไปถึงอารมณ์แล้วเขาจะมีหนึ่งอย่างนะที่หลายๆคนได้ใช้กันก็คือการที่จะใช้ดนตรีบำบัด
ครับ
หรือว่าเพลงบำบัดแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เอาเพลงมาบำบัดเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่จริงๆแล้วก็ใช้ดนตรีเยียวยาตัวเองเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าเวลาเราฟังเพลงแล้ว สำหรับตัวผมนะครับ สมมุติถ้าเรื่องราวมัน ถ้ามันตรงกับเรา เราก็รู้สึกว่า เออ เหมือนมีคนเข้าใจอะ เหมือนแบบเราก็นั่งฟังแบบเหมือน
อืม
เหมือนมันเป็นเพื่อนเรา อะไรเงี้ย แล้วแบบเออ
อืม
ๆ จริงนะ เออ ตรงนี้ก็จริง เออ ใช่ ๆ เหมือน แต่เราไม่ได้คุยกับเพลงนะ
อืม
แต่แบบ แต่ความรู้สึกมันเหมือนการสื่อสารกัน อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนมีคนรับฟังแล้วแบบเราก็ได้ฟังเพลง แล้วก็เหมือนเพลงรับฟังอารมณ์ของเราด้วย
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามัน ตรงกับเรื่องราวชีวิตเรา
มันเหมือนมันเหมือนมีมีเพลงอะมาถ่ายทอดความรู้สึกแทนเรา
อืม อาใช่
เออเหมือนบางคนอาจจะไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้
ใช่
แต่ว่าเพ่ลงเพลงนี้แหละ
ใชๆ อา
คือ
แบบ
ตัวแทนเราเลยอะความรู้สึกแทนความรู้สึกของเราณ
ใช่ ใช่
moment นี้ตอนนี้เลยนะเพลงเนี่ยบุมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะบำบัดได้เพราะมันสามารถที่จะทำให้คลื่นสมองของเราไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบว่าดนตรีคลาสสิกหรือว่าจะเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องหรืออะไรก็ตามดนตรีเหล่านั้นมันสามารถที่จะบำบัดแล้วก็ปรับคลื่นสมองของเราได้แล้วบูมก็เชื่อว่าหลายคนก็มีภาวะที่บางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เจ็บปวดทางร่างกายหรอกแต่ว่า
ใช่ อืม
ทางจิตใจอะเนาะ
อืม ครับ
แล้วเราก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้เพลงในการบำบัดอะเราอยากจะถ่ายทอดเขาไปยังไงว่าเหมือนแบบเฮ้ยถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คือปล่อยอารมณ์ไปตามเพลงเถอะ
ให้มองเพลงเหมือนเป็น เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนที่เป็น คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีคนเข้าใจเขาเลย อะไรเงี้ย เพลงบางเพลงมันอาจจะเป็นแค่แบบ หนึ่ง สิ่งที่แบบพอเขาฟังแล้วแบบ แบบนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ
อืม
โอเค อย่างน้อย อย่างน้อยเพลงนี้ก็มาจากคนแต่ง ซึ่งคนแต่งก็ ก็คือแบบนี่แหละคนที่เขาคิดแบบนี้ไง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เพลงก็น่าจะช่วยได้ ถ้า ถ้าเขารู้สึกว่าแบบ แบบเดียวดาย อะไรอย่างเงี้ย บทเพลงต่าง ๆ น่าจะแบบช่วยรักษาใจเขาได้ อะไรเงี้ยครับ
อืมแน่นอนนะคะทุกปัญหาเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า มีทางออกนะดนตรีก็เป็นหนึ่งอย่างนะคะที่จะช่วยรักษาเยียวยาจิตใจของเราได้อย่างน้อยๆนะคะไม่มีใครก็มีดนตรีเป็นเพื่อนอย่างน้องเปรมนั่นเองนะคะอาวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องเปรม
ครับ
พี เอ็น วี หรือว่าน้องเปรมนุวัฒน์นะคะเลิศทวีเดชมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้เราจะส่งท้ายความสนุกนะคะแล้วก็ความสุขไปด้วยเสียงเพลงเพราะๆนะคะจากน้องเปรมพี
ขอบคุณครับ
เอ็น วี ของเรา
ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำไม่ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ทำไม่ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจ ของเธอ
เปรม พี เอ็น วี ค่ะ
ขอบคุณครับ